ลอล่า นี่เหมือนเรียนวิชาปรุงยาในแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกันนะเนี่ยแปลว่าถ้าเรากินพริกเนี่ยเราจะมีความสุขถูกไหมคะ
โอ้
เข้าครัวกับกุ๊ก Cooking ด้วยกัน ให้เราได้ลับฝีมือทุกวัน ชวน level up ขึ้นไปด้วยกัน เข้าครัวอัพเวลเลย
กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกกล้องเลยค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ครัวอัพเวล by Cook ซีซั่นสองนะคะ กับส้มมารีนะคะ ที่จะชวนทุกคนมา up skill การทำอาหาร up ทุกจานให้อร่อยขึ้นนะคะ รวมถึง up รสชาติชีวิตให้มันครบรสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขเศร้าเหงา หรือว่ารักนั่นเองนะคะ แขกรับเชิญของเราก็คือกว่าจะได้ตัวมาก็คือแบบ เฮ้ย ตารางชีวิตก็คือแน่นเอียดมากๆ ต้อนรับพี่เจี๊ยบและละนาค่ะ
สวัสดีค่ะ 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 เขาบีบมาให้พี่นิ่งไม่รู้ทำไม
เพราะว่าพี่เป็นนางสาวไทยไง
เอาเหรอเกี่ยวด้วยเหรอเป็นนางสาวไทยต้องนิ่งนิ่งเป็นสล็อตเลย
<laughs> ต้องเรียบร้อยนิดนึง เดี๋ยววันนี้เราจะเรียบร้อยด้วยอีกคนหนึ่ง
ไม่ใช่อุ้ยเดี๋ยวนี้เขามีนางงามหลากหลายรูปแบบเราสามารถเป็นตัวของตัวเองกันได้หมดค่ะ
แซบๆก็เยอะแยะ พี่เจี๊ยบกว่าจะได้
เฮ้ยนี่คิดว่าแม่มังกรนะเนี่ย
เคยดูอยู่เคยดูอยู่
เออไหนไหนพ่นควันดิพ่นควัน
เป็นแม่มังกรแต่ไม่ได้พ่นควันเองลูกลูกลูกพ่นควันไงลูกพ่นควัน
อ่าเอ อต้องพ่นควันต้องพ่นควัน
อ่ะเข้าเรื่องดีกว่า
อ่าโอเคเมื่อกี้ออกนอกเรื่อง
กว่ากว่าจะได้คิวพี่เจี๊ยบมา
โอเคยังไม่ได้นอนเลยเนี่ยตอนนี้ทำหลายอย่างทั้งแบบถอนหญ้าเลี้ยงเป็ดเมื่อเช้าถ่าย ยูทูบ เสร็จปุ๊บพี่ก็ไปอยู่เวรต่อสี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเมื่อเช้าไปรายการที่ช่องสามแล้วก็
อือหือ พี่ก็มานี่ต่อเสร็จนี่มีไปไหนต่ออีกไหมคะ
มานี่ต่อ มีนี่พี่ต้องกลับไปดูแลเป็ดและปลา
การที่เราเอาเขามานี่ทรมานเขาเหมือนกันนะจริงๆแล้ว นี่พี่มีเวลาให้ตัวเองบ้างไหมอย่างเช่นสมมติทำกับข้าวอย่างเงี้ยพี่ทำกับข้าวให้ตัวเองกินเองบ้างไหม
ช่วงนี้ไม่ได้ทำอืม
แต่ว่าวันนี้พี่มาพี่ก็ต้องได้ทำนะคะ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่แล้วอ๋อใช่สิครับผมอ่ะเรามาเข้าเรื่องของเมนูในวันนี้กันดีกว่านะคะ
เออไหนส่วนผสมวันนี้คืออะไร
ก็คือเป็นเมนูที่ทำไม่ยากจนเกินไปนะคะ แล้วก็รวมถึงสารอาหารเนี่ยครบครันเหมาะกับคนบ้างานอย่างพี่
เออ เออ
ซวนล่าเฝิ่นเส้นไข่ขาวสำหรับสาวๆบ้างานค่ะ
ว้าวเมนูนี้จริงๆคือคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นเขาเนี่ยจะทำมาจากวุ้นเส้น
เออ ใช่ค่ะ วุ้นเส้น แต่ว่าวันนี้จะมา up level นะคะ ด้วยการเปลี่ยนจากเส้นวุ้นเส้นเนี่ยเป็นเส้นไข่ขาว
กินไข่ขาวก็ได้โปรตีนด้วยใช่ไหมอืม
ถูกต้องเลยนะคะก็จะมีอบเชยโป๊ยกั๊กนะคะ อันนี้คือพริกหอม ใบกระวานนะคะ
อืม
ขิงกระเทียม เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะมีลูกผักชี ถั่วลิสง พริกแห้งนะคะ ก็จะเป็นพริกจินดา แล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ แล้วก็รวมถึงน้ำมันคาโนล่ากุ๊กนั่นเองนะคะ
เริ่มแรกเลยเราตั้งเตาเสร็จแล้วเราก็เอาส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยไปคั่วยกเว้นน้ำมันกับพริกถั่วเนี่ยเราไว้ตกแต่งอ่ะทุบก่อน
อือฮึ หลายวัน ทุบก่อนใช่
ทุบเราอ่ะ
อย่าทุบน้องเลย
อ่ะทุบทุบ
ให้เธอได้ up up level
เออนี่ดูปลอดภัยกว่า คืออันเนี้ยไม่แตกนะมือแตกแล้วตอนนี้เอออะ
กลัวเข็ม มือแตกก่อน ใส่ลงไปค่ะ
เอ อแล้วก็อันนี้โปยกากเออจะได้หอมหอมอุ้ยหอมแล้ว
ก็อันนี้ก็ใส่ลงไปเลย แต่ว่า ยัง
มามามาลูกผักชี
ไปจ้า แล้วก็เกลือนิดหน่อย
อ่า
อุ้ยได้กลิ่นอารมณ์คล้ายๆหม่าล่าอะไรแบบนี้เหมือนกันนะ
นี่ก็คือหมอล่านะ
แล้วพี่ออกล่าอะไรคะ
พูดไปก็จะไม่ดี <coughs> ตั้งหน้าตั้งตาทำอาหารต่อไป
ได้ครับอุ้ยหอมมาก ถ้าเราเริ่มได้กลิ่นแล้วเราก็ใส่น้ำมันได้เลยเนาะ
อ่าเอาเลยเก่งมาก
และน้ำมันที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือน้ำมันคาโนล่ากุ๊กนั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำมันที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ มีโอเมก้า สามหกเก้า เออในสัดส่วนที่แบบสมดุลต่อร่างกายนะคะ สามหกเก้า นี่คือมีประโยชน์ยังไงบ้างสำหรับโอเมก้า
เลขเด็ดไง
อ๋อ
งวดหน้า
อยู่ดีๆก็ไม่หวยโอเมก้า
เออ
สามหกเก้า
อ่ะถ้าเกิด
ดีต่อร่างกายอย่างไร
ถ้าถ้าพูดถึงว่าประโยชน์จะเหมือนกับว่าช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้อ่าแล้วก็ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันอย่างนี้ก็ได้นะแล้วก็เหมือนเหมือนกับช่วยความจำดีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะป้องกันอัลไซเมอร์อัลไซเมอร์ได้อุ้ยแต่ตอนนี้หน้าตาดีจริงๆนะ
โอ้ อือฮึ อือฮึ ค่ะ ตาดีมาก
หมายถึงพี่อะตอนเนี้ย
ครับ
มันเหมือนแบบใน YouTube การทำอาหารอะอู้มัน infuse มันมีเม็ดเม็ดขึ้นมาเออ
มันเริ่ม มันเริ่มมันเริ่มมีฟองเล็กๆนะคะ
เห็นไหม การที่เราเนี่ยใส่น้ำมันเข้าไปแล้วของทุกอย่างที่หอมๆเนี่ยเราใส่เพื่อให้ความหอมของมันเนี่ยลงไปอยู่ในน้ำมัน
อือฮึ กรรมวิธีตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะตั้งเขาไว้นะคะในไฟอ่อนๆแบบนี้เนี่ยประมาณ สี่สิบห้า นาทีจนถึง หนึ่งชั่วโมงนะคะสำหรับใครที่ใช้พริกแห้งที่เป็นพริกชี้ฟ้านะคะ
อืม
ก็ให้ตัดตรงปลายสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดออก ซึ่งตรงเม็ดด้านในอ่ะมันคือเป็นส่วนที่ทำให้เผ็ดใช่
อืม เผ็ดเผ็ด
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่แบบกินเผ็ดได้ไม่มากอะไรเงี้ยก็เอาเม็ดออกก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบเผ็ดๆก็ตามสบายได้เลยนะคะ
อือหือ อืมแล้วปกติเรากินเผ็ดไหม
แล้วก็เดี๋ยวจะ ไม่ค่อยอะค่ะ น้อยๆถึงปานกลาง
เราเราเป็นคนแซ่บไหม
ก็แซ่บอยู่
อ่าต้องโชว์แล้วไหนไหน step แซ่บไหน
ก็ได้อยู่อ่ะ
step แซ่บ
ไม่รู้ว่าก็อยู่เฉยๆก็แซบแล้ว
ไอ้ อย่าเขินดิอย่าเขินดิ
อยู่เฉยๆก็แซบแล้วไม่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 
เฮ้ย โอ้ยเผ็ดหรือเปล่าระวังแขนเลยเดี๋ยวโดนลวกนี่ต้องมาปฐมพยาบาลอีก
อ่า เสกได้ค่ะ
เอออันนี้ก็คือเราเอาเม็ดออกในส่วนหนึ่งแล้วก็ไปป่นให้แห้ง
ปั่น ป่นปั่น
เออเอาไปปั่น
ในระหว่างนี้นะคะที่เรารอให้น้อง infuse มาคั่วถั่วกันละกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเอานี้มา
ทำดีทำดีทำดี
ทำดี
โอเค อ่ะคั่วเลยคั่วเลย
คั่วเลย
เอาเร็วเอาเร็ว
อย่างวะ
อุตส่าห์ทำช่อง YouTube แบบพี่ไปดูอยู่
พี่หนูก็เป็นคนเรียบร้อยนะพี่เจี๊ยบจริงๆแล้วอะ
จริงเหรอมันต้องคั่วแบบ เออขอแค่ถั่วอย่าเข้าหน้า
อันนี้เขาเรียกว่าร่อนพี่เขาไม่เรียกคั่วเรียกร่อน
อ่า ล่อนล่อนพี่ช่วยคั่วมั้งไหม
นี่ อ่ะได้
เออพี่
ดีเลยค่ะน้องจะได้
ผัดกันคั่ว
เข้าครัวกับกุ๊ก Cooking ด้วยกัน
เอ้ยถั่วได้แล้ว
ถั่วได้แล้วโชว์ฝีมือ เป็นหมอ อี อาร์ ต้องมือนิ่งไหมครับ
ก็ต้องมีฝีมือเพราะว่าหมอฉุกเฉินเราต้องทำหัก
หัตถการ
หัตถการอุ้ยรู้จักคำว่าหัตถการได้ไงอ่ะ
เพราะว่าดูซีรีส์หมอไง
โอ
ชอบดู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะฝั่งนี้
อุ้ยนี่ไงมันสีเปลี่ยนนะมันสีเปลี่ยนเอ้
ใช่แล วเราจะเอามาเท
อ เดี๋ยวพี่เทให้
ใส่พริกนะคะ แล้วเราก็จะกรองมันด้วยนะคะแล้ว
อู้ โอ้
พี่เหมือนเรียนวิชาปรุงยาในแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้
โอเค โอเคโอเค
เฮ้ยพี่ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะฟูฟ่องอย่างนี้
อ๋อเขาบอกค่อยๆค่อยๆ นี่จริงๆ พริกนี่มีประโยชน์ด้วยนะ ช่วยให้ร่างกายของเราหลั่งสารเอนโดรฟินนะคะ
เออ
แปลว่าถ้าเรากินพริกเนี่ย เราจะมีความสุขถูกไหมคะ
ใช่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 แต่ตอนนี้พี่มีความกลัวนิดนึงอ้าอ้าอ้า
วาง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 น้ำมันหยดใส่
อ้าอ้าอ้า
พี่เป็นหมออ่ะ พี่เจอเลือด พี่เจอบาดแผล พี่เจอคนตายแต่พี่กลัวน้ำมันเนี่ยนะ
ใช่พี่บอกแล้วพี่กลัวน้ำมัน
เดี๋ยวเทให้
ส้มผู้กล้าของพี่แม่มังกร
<laughs> แม่มังกร
ส้มไปเลยพี่คอยรักษาให้ไม่ต้องเป็นห่วง
ได้ค่ะ
พี่โอ้โหเห็นไหมกระเฉาะเลยกระเฉาะเลย
ขอขอแผลสวยๆ
อย่าเป็นเลย
มันเริ่มออกข้างเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ตรงกลางไง
ส้ม
จ๋า
ขอบคุณที่ช่วยชีวิตพี่เมื่อกี้มากๆ
ช็อกมากค่ะ คนเป็นหมอกลัวน้ำมัน
พี่อะคือเจอคนไข้แบบเขาอ้างไงเขาอ้างจริงปอดแหกตั้งแต่เด็กแหละไม่แต่ว่าบางทีเราเจอคนแบบโดนแบบน้ำมันลวกแก๊สระบงระเบิดอะไรอย่างเงี้ยน้ำร้อนลวกก็มีไงแล้วมันเป็นแบบแผลที่แบบเจ็บปวดทรมานอื
อืม อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะคะ
มขอบคุณมากเลยนะอุตส่าห์
ยินดีมากๆค่ะ หลังจากที่เราทำน้ำมันพริกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะรอให้เขาเย็นแล้วค่อยปิดฝา จากนั้นเนี่ยเราก็จะเก็บเขาไว้ข้ามคืนสักหนึ่งคืนกำลังดีนะคะ
อืม
ซึ่งเราไม่รอนะคะ เพราะว่าเรามีเวทมนต์คาถาอีกแล้วครับผม
แล้วหลอกให้พี่คั่วตั้งนานทำไมเนี่ยไม่หยิบอันนี้มาวางเลยตั้งแต่แรก
คน คนดูเขาจะได้คิดออกว่าวิธีทำมันทำอย่างไร
อ๋อ
มันถึงออกมาเป็นอย่างนี้
ให้พี่เสี่ยงตายขนาดนี้แล้ววันนี้ก็เสร็จแล้วสำหรับเมนูวันนี้
นะคะ ยังไม่เสร็จ ได้แค่น้ำมันพริกเอง
อ๋อ
แต่ตะกี้พี่พูดถึงแบบแผลผุพองใดๆอ่ะ
อืมอืมอืม
พี่เป็นหมอให้พี่แบบแนะนำหน่อยดีกว่าเผื่อใครที่แบบเฮ้ยทำอาหารแล้วเกิดอุบัติเหตุในห้องครัวแบบปฐมพยาบาลเบื้องต้นอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมก็ที่เขาบอกใช่ไหมมันก็จะมีความเชื่อผิดๆอย่างเช่นรีบเอาน้ำแข็งมาประคบ
อืม
เอายาสีฟันมาบีบใส่เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเนาะเพราะว่าบางทีที่เราเอาน้ำแข็งประคบหรือเอาน้ำเย็นอะไรมาถูๆๆเนี่ยมันอาจจะทำให้แผลของเราเนี่ยลึกมากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำก็คือล้างน้ำสะอาดนะคะ
อืม น้ำอุณหภูมิแบบ
อุณหภูมิห้องธรรมดาเลยน้ำเกลือที่แบบไว้ล้างแผลก็มาล้างได้แล้วก็ปิดแผลด้วยผ้าที่สะอาดไม่มีเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รีบไปพบแพทย์
ธรรมดา อือฮึ อือฮึ โอเคก็เดี๋ยวขั้นตอน้ต่อไปไม่ไม่มีน้ำมันปลูกป่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนของน้ำพุน้ำพุเอ้ยน้ำพุว่ะ
โอ เอ้ยน้ำพุโอ้โห
ปลูกป่าไงน้ำซุปแล้วก็ลวกผักค่ะทุกคนเราจะมาลวกผักนะคะจะใช้เป็นผักกวางตุ้งนะคะแล้วก็เดี๋ยวลวกเส้นน้ำซุปตกแต่งจานก็จะทำไปพร้อมๆกันนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนจับตาไว้ให้ดีนะคะ
อ่าฮะ โอเค น้ำซุป อ่า โอเค โอเคจับแล้ว
เอานี่เป็นน้ำเปล่านะคะแล้วก็จะใส่เกลือไปประมาณหนึ่ง
ถูกต้อง พี่ลวกผักให้
เอาสักประมาณสี่ต้นพอค่ะ
หนึ
หนึ่
่
ง
ง
สอง
สองผักนี่ออร์แกนิกมากเลยนะ
ใช่ดูจากใบแล้วก็คือแบบ
เออใช่ดูจากแล้ว
ไม่ผ่านการแบบ
เออสามดีดีอย่างเงี้ยแหละ
ใช้ยาฆ่าแมลง
เฮ้ยให้มันสะดุ้งอ่ะสะดุ้งแล้วเอ้ยเอ้ย
ให้มันเฮ้ย อุ๊ย
เพื่ออะไรวะเนี่ยหลังจากพี่รอผักให้มันสุก
เราจะมาวัดสเกลความบ้างานไหม เอานิ้วลงถ้าเกิดว่าเคยทำงานจนลืมกินข้าว <laughs> ทีละทีละอันทีละอันทีละอันเคยเหมือนกันนะคะ
อ่าเหรอที่ที่ร้านเหรอ
เคยทำงานจนลืมเข้าห้องน้ำค่ะ ของเราไม่เคยนะ ของเราถ้าเกิดว่าปวดมันถึงจุดหนึ่งมันก็ต้องเข้าอยู่ดีอะไรอย่างนี้นะเอานิ้วลงถ้าเกิดว่าเคยทำงานจนลืมวันเกิดแฟนค่ะ
อืม ไม่ไม่เคยแฟนเป็นคนสำคัญของเราเสมอ
ไม่เคยเหมือนกัน เฮ้ย
สนใจไหม
ดีเด่นมากเลยต่อไปค่ะ
เออ
เอานิ้วลงถ้าเกิดว่าก่อนนอนอ่ะ ชอบคิดถึงเรื่องงาน เอาไม่คิดถึงเลยเหรอ
อยากลืมลืมมันไปสิ
โอเค
เจ็บปวดเลยเกิน
ลาออกไหม
ไม่ได้สิเราเป็นหมอเราต้องคอยช่วยเหลือคนไข้
โอเค โอเค
เออ
ต่อไปค่ะ เอานิ้วลงนะคะ ถ้าเกิดว่าตอนนอนเคยฝันว่ากำลังทำงานค่ะ
อ๋อนี้แน่นอน
ส้มเป็นบ่อยมากแบบตื่นมาแล้วเหนื่อยตื่นมาแล้วแบบนี่นอนแล้วใช่ไหม
คือคืออันเนี้ย
ยังไงอะ
คือฝันว่ากลับไปทำข้อสอบอะ ขนลุกมากอะ
ความความเครียดดีกว่าทำงานจริงต่อไปค่ะ
มา
เอานิ้วลงถ้าเกิดว่าคิดเรื่องงานจนนอนไม่หลับ
ไม่มี
หรอเราเป็นบ่อยมากเลย อาจจะเป็นเพราะว่าส้มเป็นแบบเหมือนต้องทำคอนเทนต์ทำนั่นทำนี่มันก็เลยแบบคิดเยอะทำงานจนลืมนัดค่ะ
เฮ้ ย ไม่มี
ไม่มีไม่มี
นัดสำคัญ
ใช่ใช่ทำงานจนไม่มีเวลาเที่ยว
อ่านี่แน่นอน
ทำงานแล้วใส่แต่กางเกงซ้ำ
อุ้ยแน่นอนวันก่อนนี้เองไปงานเปิดตัวโรงแรมที่พัทยามา
อ่ะฮะ
แล้วก็คือตอนแรกไม่กะค้างเพราะอีกวันหนึ่งต้องมีเวรเช้าใช่ปะพี่ก็เลยกลับด้านกางเกงในแล้วก็ตอนเช้าก็ไปอยู่เวรต่อ
อือฮึ ก็โอเค คือถ้าห้าข้อคือคุณเป็นคนแบบบ้างานในระดับปานกลาง
เออ
เพราะฉะนั้นทำงานเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปหาของอร่อยอร่อยจะได้รีแลกซ์นะจ๊ะ
อ่าแล้วผักนี้เมื่อไหร่จะสุกเนี่ย
ตอนนี้ได้แล้วนะ ก็เราก็จะ
อ่า
ให้น้องสะเด็ดน้ำ
มา
ให้เธอได้ up up well
อ่ะเรามาดูวัตถุดิบนะคะในการที่จะทำน้ำซุป จะมีน้ำมันคาโนล่ากุ๊กนะคะ มีพริกป่นนะคะ มีงา มีกระเทียมหั่นเต๋านะคะ
เออ
ขิงหั่นเต๋า แล้วก็จะมีน้ำมันพริกที่เราทำไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ ผงพริกหอม น้ำส้มสายชู
ลงมือโดนเตานะ
พริกไทย น้ำตาลนะคะ อันนี้คือจิ๊กโฉ่วซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันงาค่ะ
อืม
แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแบบว่าการตกแต่งใดๆนะคะแบบถั่วลิสง แล้วก็จะมี
ผักชี
ผักชีนะคะต้นหอมแล้วก็ขิงอีกเล็กน้อยก็คือเอาไว้ใช้ตกแต่งนะคะ
อ่าต้นหอม โอเค
เริ่มกันที่น้ำมันคาโนล่ากุ๊กนะคะ อันนี้นะคะเราจะเทใส่หม้อไป
โอเค
แล้วก็ตั้งไฟให้ร้อนให้เดือดสำหรับพริกป่นคือตามชอบ
เออ
ที่เหลือส้มเทหมดเลยนะ
ไม่เดี๋ยวพี่ช่วยเทพวกนี้เอง
อ่ะป่ะป่ะ
เอออ่ะนี่
หมดแล้วค่ะ เทน้ำมันค่ะถอยค่ะ
โอเคเทเลยเทเลย
เอานะ โอ้ยโคตรเท่โอ้ยโคตรเท่
ดูเป็นมืออาชีพขึ้นมาทันทีเลย
โคตรเท่เลยครับผ
เท่มาก
ม จากนั้นพี่ก็เทอย่างอื่นเลยค่ะ
เออเฮ้ยมันไม่ปอแปะแล้ว
ด้วยกันให้เราได้รับ
ตะกี้เนี้ยที่เราใส่น้ำมันร้อนๆนะคะ จริงๆมันคือการ up level อย่างหนึ่งนะ พอใส่ปุ๊บอะมันจะมีความนัวของเมนูนี้มากกว่า
โอ้
ต้อง up level ค่ะ
ก็คือแบบอร่อยแน่นอน
อร่อยแน่ๆ
เอ
รับประกันโดยส้มมารี
อ อ่ะพริกไทย
หยิบมือ
หยิบมือ
หยิบมือแปลว่าอย่างเงี้ย หยิบมือ
เอ้ มีมุกด้วย มันเหมือนเวลาเราไปร้านอาหารจีนเลยอะ ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้เราทำกันได้
ใช่ อันนี้เป็นน้ำสต๊อกนะคะ คือถ้าเกิดว่าใครสังเกตนะคะ จะเห็นว่าแบบเมนูนี้ของเราในวันนี้ไม่มีเนื้อสัตว์เลย เพราะฉะนั้นใครที่เป็นมังสวิรัติอะไรเงี้ย ก็อาจจะใช้เป็นน้ำสต๊อกผักได้ เดี๋ยวเราจะลวกเส้นกันนิดนึง
เออแล้ว
แต่จริงๆมันกินได้เลยนะ แต่แค่เราอยากให้เหมือนแบบปรับอุณหภูมิเขาไม่ให้ทำให้แบบซุปมันเย็นอะไรเงี้ยเชิญลวกลงไปในน้ำสต๊อกเลยครับผม
เออ
เชิญครับ
เหมือนคนทำก๋วยเตี๋ยวไงเห็นไหมเออ
พี่จ๋า มันออกไปนอกกระบวยหมดแล้วจ้า เราทำสำหรับสองคนนะคะ ใครบ้านที่แบบมีคนเยอะกว่านี้ก็กะปริมาณแบบมากขึ้นตามอิ่มได้เลย
ป๊าบ
ป้าบ เราก็จะทำการตักน้ำซุปนะคะลงไป เพื่อแบบว่าเอ้ย
อู
เพิ่มน้ำซุปร้อนๆลงไป อีกสักหนึ่ง้ไหมคะ
ยดูน่ากินมากเลยอะว้าวแล้วไงต่อไงต่อโอ้ยหน้าตาดีมากหน้าตาดีมากไม่น่าเชื่อว่าจะทำสวยขนาดนี้
อุ้ยสวยมากหอมมากบ้าบอ พี่
ว้าวเอาก้นกวางตุ้งออก
หรือไม่ ใช่ค่ะสวยงาม
สุด
แล้วก็วางเฮ้
เออสุด
ย ยังไม่เสร็จค่ะ ก็จะตกแต่งด้วยถั่วโรยเลยจ้า
อย่างนี้นะเขาบอกว่าโรยทั่วๆ
ใช่อ๋อแล้วก็ขิง
อ่ะผักชีจริงเนี่ยก็คือต้องสาดอย่างนี้เลยนะจะอร่อยมาก
ทั้งถ้วย
มัมโหมันหน้าตาดีมากเหมือนเดินเข้าภัตตาคารอาหารจีนเลย
ถูกต้องนะครับผม
เออแต่หน้าฝรั่งทำมากเลยนะเนี่ย
ฝีมือทุกวันชวน level up ขึ้น
พร้อมชิมไหมคะ
แน่นอนโอ้แต่นี้เราทำหน้าตาดีมากเลยนะ
ใช่
อร่อยเฮ้ยอร่อยจริงๆอันนี้ไม่ได้โม้
อืม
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 มันกลมกล่อม แบบหอมเครื่องเทศ
อืมมันหอม ใช่ มันหอม แล้วก็
อืม
เส้นมีความแบบหนึบหนึบไม่เคยกินเส้นไข่ขาวมาก่อน นี่เป็นการกินเส้นไข่ขาวครั้งแรก แล้วก็รู้สึกว่า อยากให้แบบร้านก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรเงี้ย ช่วยทำเส้นแบบนี้ด้วยได้ไหมอะไรเงี้ย
ตอนแรกอะถ้าเกิดเราไม่ราดน้ำมันอะจะไม่อร่อยเท่านี้ก็ได้นะนี่ราดน้ำมันมาแล้วแบบอร่อยสุดๆเลยอะพูดแล้วน้ำลายน้ำลายไหลต้องกินต่อ
อร่อยมากเลยอ่ะ อืมน้องเจพีบอกให้ชิมแต่ว่าพี่เจี๊ยบกินจริงแบบ แบบจริงจังเฮ้ยแต่อร่อยจริง
เฮ้ยอร่อยจริง
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะที่อยากจะทำตาม
อืม
ก็อย่าลืมเลือกใช้น้ำมันที่แบบมีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างโอเมก้าสามหกเก้านะคะ กับน้ำมันคาโนล่ากุ๊กนะคะ ก็คือสามารถหาซื้อได้ง่ายนะคะ ตามร้านค้าชั้นนำแล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนั่นเองนะคะ
อือหือ
อ่ะก่อนจะจากลากันไปแล้วก่อนที่จะปล่อยให้พี่เจี๊ยบกินอย่างอร่อยอร่อยต่อไป ฝากผลงานนิดนึงค่ะ ตอนนี้มีอะไรให้ติดตามบ้าง
ก็มีช่อง YouTube TikTok Instagram นะคะ เจี๊ยบลลนานะคะ แล้วก็มีละครเรื่อง Vice Versa ค่ะ แล้วก็มีละครของพี่เคนมาลุ้นกันว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้ดีใจมากที่ได้มาร่วมทำอาหารที่แบบไม่น่าเชื่อว่าเราจะทำได้อะถึงแม้ท่าทางจะดูทะมัดทะแมงมากก็ตาม แต่ว่ามาได้ทำวันนี้คือภูมิใจในตัวเองมากที่ทำของหน้าตาดีขนาดนี้และอร่อยขนาดนี้ได้
อือหือ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่พี่เจี๊ยบจะได้กลับมาเข้าครัวอีกครั้ง
อืม ถูกต้องค่ะวินี้อร่อยจริงๆนะ
อร่อย
เออน้ำมันเขาดีถึงได้ของอร่อยแบบนี้อ่ะไปกินกันเถอะ
ถูกต้อง วันนี้ขอบคุณพี่เจี๊ยบมากๆนะคะ ที่สละเวลามาทำอาหารด้วยกันในวันนี้นะคะสนุกมากๆ
ได้ค่ะสนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากจริงๆนะคะ
เย้
ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กดติดตามช่องทางต่างๆนะคะ ของ Cook Healthy Family กันด้วยนะคะ แล้วคราวหน้าเราจะได้ทำอาหารกับใครอีกก็รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Cooking ด้วยกัน ให้เราได้ลับฝีมือทุกวัน
กินต่อ
ชวน level up ขึ้นไปด้วยกัน
เฮ้ยมัน อร่อยจริงๆนะ
เข้าครัวอัพเวลเลย กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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 